ลาเพื่อนๆใช้เซรั่มเพื่อนๆใช้กันแบบไหนอยู่คะ แบบแรกก็คือหยดลงไปบนผิวหน้าเลย หรือว่าแบบที่สองหยดลงบนฝ่ามือก่อน แล้วค่อยทาลงบนหน้าถ้าหวานแนะนำหวานแนะนำให้บีบลงบนมือก่อน แล้วค่อยทานะคะ อย่าหยดลงไปบนหน้าโดยตรง เพราะอาจจะเกิดการสัมผัสบนหน้าแล้วทำให้สิ่งสกปรกติดไปกับตัว dropper แล้วเราก็ไปจุ่มลงไปในสกินแคร์ของเราทำให้เกิดเชื้อโรคได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะบีบลงไปที่หน้าเลยได้ไหมก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าเราต้องแน่ใจจริงๆว่ามันจะไม่โดนหน้า แล้วก็ต้องแน่ใจว่าสกินแคร์ของเราเนี่ยมันจะไม่ย้อนกลับนะ มันมีเซรั่มบางตัวค่ะที่มีความหนืดมากๆ แล้วพอเราบีบลงไปอ่ะมันไม่ได้หยดลงมาที่หน้าเราหมดค่ะ พอเราหยดไปปุ๊บมันดูดกลับนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้สกินแคร์เนี่ยไหลกลับไปโดนตัว dropper นี้ แล้วเราก็ไปจุ่มเกิดเชื้อโรคนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาให้แน่ใจมั่นใจชัวร์ๆบีบลงบนมือก่อนแล้วถึงทาดีที่สุดค่ะ และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของการบีบเซรั่มลงบนผิวหน้าเลย นั่นก็คือ เปลือง ไม่มีอะไรมากแต่อยากให้ซีเรียสเรื่องแรกมากกว่านะคะ คือเรื่องของความสะอาดค่ะ